สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 26 เดือน 8 2565 กับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ 24 แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 2 1 7 รูด ผลจาก6ตัวออก 07 99 02 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 07 07 อันนี้พี่น้องฝั่งลาวเขาก็ได้เฮเนาะจ้า 07 เนาะจ้า เข้า ตัวเน้นเน้นเต็มเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า 0770 จ้า เด่น 7 รูด 7 มาจ้าสำหรับแนวทางของแอดจอยเด้อจ้า อันนี้แนวทางหวยลาวของพัฒนาของแอดจอยนี่แอดจอยบอกเลยว่าแอดจอยให้ไปเป็นแนวทางทั้งล่างชุด6ตัวเนาะจ้าแล้วก็ล่างชุด4ตัวเนาะจ้าแล้วก็บนเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นบางเว็บบางพื้นที่ก็อาจสิบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าสำหรับ 0770กะพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้าเข้ากันแบบเต็มๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า2ตัวล่างออก99 99หลุดไปเนาะจ้าบน0902 0220แอดจอยบ่ได้จับคู่เอาเนาะจ้ะเนาะ PPFC จ้าโอ้โหอันนี้ก็21เนาะจ้า2002บ่มี เด่น0รูด0เข่าจ้าเอาสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้า02บนเด้งเนาะจ้า ส่วนสุด3ตัวมือนี่หลุดไปเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางหวยลาวพัฒนากับแอดจอยจากเขาล่างชุด6ตัวเนาะจ้า0770ตัวเน้นๆเนาะจ้าแล้วก็สายรูดของเฮากะ เด้งบนเนาะจ้า0220จ้า คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัย PPFC หลายๆจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ากดกระดิ่งขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าวันนี้เด่น5 0 9 5มี51 53 50 56 57 เด่น0รูด0มี01 03 02นี่ออกไปแล้วเนาะจ้ามาตัวเดิมบ่เนาะ04 08 09สำหรับเด่น9รูด9จ้า9มี91 93 94 97 95 92จ้า สำหรับสุด3ตัวจ้า3ตัวกะถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจจังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า503 504 093 092 951 951 956 956คู่เด่นจะ5 0 9สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัว093 503 5 9 956เนาะจ้า ส่วนสุด2ตัวจาก91 93 92 08 09 03 50 57 56นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของมือนี่เนาะจ้ากะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบกะสวนทางกันได้เลยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้า สำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า